จะไป
อย่าดัง
ฮะ
น้องกูนอนอยู่ เอ๊ะ
ตกใจหมดเลย จะว่าไปแล้วพี่ฉันน่ะถึงมันจะบ้าแต่มันก็เป็นคนดีนะ ไม่ว่างานไหนฉันชวนฉันโทรหาเนี่ยมันก็ไปให้ฉัน ถ้าถ้าตกลงราคากันรู้เรื่องมันไปทุกงานแหละ แต่วันนี้มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่รู้หรอกว่าฉันนินทา
เฮ้ยเอาตังก่อน พูดซะแบบว่ากูดูดีเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
มีมี
ขอบคุณพี่สาวคุณแม่ด้วยนะครับ
มีเศษสักสี่สิบไหมพี่ พี่ พี่
แล้วตัดสินใจ ออกจากบ้าน
เฮ้ย
จะไปหางาน
อย่าดัง เรียกน้องกูน้องกูนอนอยู่มึงเป็นใครอ่ะ
ไหนน้องแก
ไอ้คนข้างบ้าน
ไหนน้องแก
เนี่ยนอนเนี่ยเอ๊ะ
ใครอะน้องแกใครอะ
ชาติ
เนี่ยเห็นไหมบอกว่าสติไม่ค่อยดีภาพมันฟ้องอยู่
ชาตินอน
พี่ชอน
รู้ชื่อได้ไง
เอ้า ก็เป็นพี่น้องกันไม่รู้ชื่อกันได้ยังไงเล่า
ปากไงน้องนอนอยู่
นี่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 ตั้งสติตั้งสติก่อน งานนี้ได้เยอะสิสติเพราะอยู่กับเนื้อตัว
มันเยอะตรงไหนวะ
นี่ ฉันนี่ฉันชาตรีชาตรีชาตรีโตแล้ว ตอนนี้อายุยี่สิบหน้ากำลังใสเลยนะ พี่
แล้วก็ให้เลี้ยงตั้งงาน
เดี๋ยวงานนะไม่มีเล่นนะเนี่ย
งานหน้าก็ซื้อใหม่สิแคร์อะไร เป็นละนาว
วันนี้ผมบอกกับลูกน้องอรชรไปว่าพี่เล็กจัดงานนี้สามหมื่น
น่ะพี่เล็กแล้วเขาไปพูดอย่างเงี้ย
ทะเลาะกันบรรลัยเลยข้างใน พี่ชอน
ชาตรีน้องพี่โตแล้ว
พี่ชอน นี่ เป็นไรเป็นไรเนี่ย
เล่นกับน้องเมื่อกี้ขาพี่อ่อนแกว่งน้องนานไป
ถามแล้วหน่อย
อย่าจับมือพี่
นั่นนั่นมือเหรอเมื่อกี้
แล้วมือเหี้ยอะไรพอกระตีนเลย
โอ้โห
เล็บมันหักไงก็เลยด้วน
ดูในโป้งเริ่มส่งนี่ผมปลด
ไอ้พระเอกผู้จาหยาบคายบอกหัวประหลดเดี๋ยวกันชาตรีเองโตเหรอ
นี่ โตแล้ว
แต่น้อง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นพี่ชอน
รู้อย่างเงี้ยอ๋อตั้งแต่เล็กๆก็ดีแล้ว เคยจับอยู่
ไปทำฟันขาวมาอีกแล้ว
เปล่าครับไปแดกขี้มา
ทำไมกระเทยชอบกระเทยลงนี้ทำฟันขาวหมดเลยนะ
ใครกันเลยอย่าพูดงี้นะผมยังมีโอกาสหาแม่หาเจนะครับ
พี่ชอน
ครับ
ฉันถามจริงๆเถอะ
ครับผม
ที่ปิดบังฉันมาตลอดแต่เรื่องพ่อแม่พี่บอกว่าแม่ฉันสั่งเสียไว้ก่อนตายเนี่ยบอกว่าฉันมีพี่น้องไม่ใช่หรอ
แกมีพ่อมีแม่แล้วก็มีพี่
พี่ฉัน
พี่เองอยู่กับ น้องพ่องอ่ะ น้องอาอาอาชื่อ อะ อะ โอ้ย
จะบ้า
เนี่ยชื่อเนี้ย
คนบ้าเลยชื่ออะโอ้ย
แม่ แม่เองพูดก่อนตาย อาเองอ่ะชื่ออะอะโอ้ย
นี่แสดงว่าแม่ฉันน่ะกำลังจะพูดว่าอาฉันชื่ออะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ขาดใจตายก็เลยร้องโอ้ย
อ๋อถ้าไม่โอ้ยก่อนต้องเป็นอะมนุษย์
จะบ้าคนละชื่ออมนุษย์ เรามาพูดกันเรื่องดีๆดีกว่าวันนี้ฉันตั้งใจฉันโตเป็นหนุ่มแล้ว
เออ เออเองโตแล้ว
อยากจะชวนพี่ออกไปหางานทำ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเถอะไปหางานทำหาเงินมาจุนเจือภายในบ้านพี่ก็เริ่มแก่แล้วเองก็เป็นหนุ่มเองก็ต้องเลี้ยงพี่
แล้วออกจากบ้านเนี่ยห้ามทำกระตุ้งกระติ้งนะมันอันตราย
โอ้ ยพี่ผู้ชาย
ชาเอ๋ย ชาตรี
ปาก
ทุกทุกวันนี้ น่าเวทนา ไม่มีความสุขที่เหมาะสม ก็เพราะว่าผม เป็นลูกกำพร้า เจ็บใจ เกิดมาจน ลำบากลำบน ดังคนไร้ค่า ฝันอยากมีบ้าน อยากมีรถเห็นที คงหมด ปัญญา เตรียมตัวแล้ว
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
กราบพ่อแก่ ครูลิเก โปรดประทานเสน่ห์ บนใบหน้า
หนักจังงังยิ่งเจอยิ่งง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 ง
ให้มีคนรัก มีคนสงสาร รักเอกนานๆนะแม่จ๋า
จ้าลูกปีหน้าเอาอีกคืนนึงลูกเอ้ยปะปะปะไป เชื่อเถอะลูกปีหน้าได้อีกคืนนึงพระป่านี้เอาไปลูกเออเออ ปะ อย่าทำสัญญาเลย